กรมพระศรีสวางควัฒน เสด็จทรงเยี่ยมและติดตามพระอาการเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จจากสนามบินสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครภายหลังจากเสร็จสิ้นการเสด็จไป ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โอกาสนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์ ฉันชายสิทธิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และผู้บริหารโรงพยาบาล พร้อมด้วยประชาชนเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้ายังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ ประทับลิฟต์เสด็จไปเยี่ยม และติดตามพระอาการสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา เป็นการส่วนพระองค์ทั้งนี้นับตั้งแต่สำนักพระราชวังได้มีการแถลงการเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา มีอาการพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย ระหว่างทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยง ที่จะเข้าแข่งขันสุนัขใช้งาน ณ สนามฝึกกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ความทราบฝ่าพระบาท สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยพร้อมกับทรงติดตามพระอาการโดยตลอด แม้จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ ประเทศญี่ปุ่นอยู่ขณะนั้นก็ตาม โดยอันหนึ่ง ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เสด็จออกณห้องประทับ โรงแรมอิมพีเรียลกรุงโตเกียว ทรงนำเอกอัครราชทูต ข้าราชบริพาร และเจ้าหน้าที่สถานทูตไทย ณ กรุงโตเกียว ร่วมบำเพ็ญกุศลสวดมนต์ บทโพชฌังคปริตรเจ็ดจบ เพื่ออาราธนาบารมีของพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน ให้คุ้มครองและสิริมงคลแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพระนามัยแข็งแรงทั้งนี้ตามคติความเชื่อของชาวพุทธได้กล่าวไว้ว่า บทสวดโพชฌังคปริตรนี้ ถือเป็นหลักธรรมที่เปรียบดั่งพุทธมนต์ที่จะช่วยให้ผู้ป่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเร็ววัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวนั้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ